ลงมาละ ไข่ไข่เริ่มเริ่มถอดมาเกียร์หน่อยๆอ่ะ น้ำหัวประมาณ ครึ่งแก้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะฮะ มาเจอผึ้งนี้รังฮะ ตัวบุค่อยออกนะครับเช้าเช้านี้ ผมถางปลาเข้าไปครับผึ้งก็เริ่มคูครับ มีแต่หนาม หนามเพียบเลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับจุดครบก่อน รังแกครับ หัวน้ำฟอ โอ้เสียดายมากครับ โอ้ แต่เจ้า รังแกหัวน้ำฟอครับ ไม่เอาครับ อืมอุตส่าห์บุญหนามเข้ามา ทะลุหนามเข้ามาฮะดู แบบนี้ทั้งนั้นหนาม อืม อ่ะแล้วจุดครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตามตัวแม่ครับเดินเข้ามาหาดูเฉยๆครับช่วงตอนเช้านี่แม่ มันเช้าอยู่แล้วครับแม่บอกค่อยออกอากาศเย็นครับ ตรงจุดนี้มันเคยอยู่นะครับไป หารังใหม่ครับ โอ้ยเสียดายเสียดาย มันใส่รอบรอบที่สองรอบสองรอบสามผมรู้เขานี่สเปซสปาไปเลย เดี๋ยวอีกสักพักอาจจะใส่น้ำอยู่ครับ เดี๋ยวสักสิบวันเข้ามาดูใหม่ครับเพื่อมันจะใส่น้ำขึ้นมาครับ นะครับ ตามตัวมาจาก ต้นทองอุไรครับ รังมันค่อยใหญ่ครับ ไม่รู้ว่าจะแก่หรือจะอ่อนฮะ เดินดูอ่ะ อืม ยังใช้ได้อยู่ฮะ ฮะเดี๋ยวขึ้นแล้วฮะ สักครู่ครับ ตัดกันครับ ยากอะนิดหน่อย อ่ะเรียบร้อยครับ ลงมาละ ไข่ไข่เริ่มเริ่มถอดมาเกียร์หน่อยๆอ่ะ ข้างหัวประมาณ ครึ่งแก้วครับนี่ใสๆนี่ ไปครับ ไปหากันต่อครับไปเจอเพิ่มแต่อันนี้ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับเดินดูสักพักก็เจอแหมรังครับ งามครับรังนี้ เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ โอเคจัดเลยครับ อ่ะ หาที่ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อน หายากเลย นี่ครับ ไอ้ครับ ตัดเอาแต่น้ำครับ ลงเจอกันข้างล่างครับ นี่ฮะ ตัดเอาแต่น้ำครับ นี่ แล้วก็ปล่อยไว้ นี่น้ำสวยครับ โอ้ยเสียดายเก๋ไปครับ นี่ ครับ เดินไปมาก็เจอว่าผึ้งใหม่แล้วครับนี่ ผึ้งใหม่ รอยเกาะข้างล่างก็มีนะถอนเก่า รอยเขาตีไปสองรังครับแถวนี้ ห้าวันเจอกันครับ ถอยถอยใกล้ใกล้ไปได้ครับ เดี๋ยวโดนครับ ปลามะม่วงล้างครับนี่ เดินแบบลกๆนะครับ เจอเห็นรังนะครับ ทรงทรงสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะอ่อนหรือแก่ครับนี่ มันเกาะแนวตั้งนี่ถ้าทรงนี้คิดว่าน่าจะอ่อนนะครับ ถ้าแบบกำลังกินก็อ่อนจัดนะครับแบบนี้ นี่ก็เย็นแล้วครับ เดี๋ยวรังนี่ก็น่าจะเป็นรังสุดท้ายแล้วครับก่อนกลับบ้านครับ นะฮะเดี๋ยวขึ้นกันครับ ดูทรงด้วยจะอ่อนครับดูครับ แกจะจัด หัวน้ำก็ไม่มีครับ โอ้ดูทรงข้างล่างยังก็จะอ่อนนะครับ ไม่สิงครับ ไม่เอาครับลง สรุปผลงานวันนี้นะครับ น้ำ ประมาณครึ่งขวด ใส่หน่อยนึงฮะ เสียดายเสียดาย เจอผึ้ง ประมาณ กี่รังฮะนับก่อนหนึ่ง สองสาม สี่ เจอผึ้งประมาณสี่รังนะครับ แต่ก็ได้มาแค่นี้รังเดียวก็หัวน้ำของก้อนนะครับ รังสุดท้ายนี่ก็ แก่ครับปลานี่ ปกติหัวน้ำปลานี่ดีมากนะครับ ที่ผมเคยตีนี่เขาแล้วตรงเนี้ย ถนนเนี่ย ได้หัวน้ำเกือบสิบกิโลนะครับ สุดยอดเลยครับปลานี้แต่มารอบนี้โอ้ ไม่มีน้ำครับแก่ก็แก่จัดไปเลยครับรังมัน แล้วก็ว่ามี แล้วก็ไม่มีน้ำเลยครับ เย็นนะครับกลับบ้านครับ มันพอได้ค่าน้ำมันเล็กน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคนมันหุมนะขอบคุณครับ